เรื่องที่ ไทยจะไม่ได้เป็นเจ้าภาพจัดงาน Expo World Expo 2020 นะฮะ
ครับ
ซึ่งวันนี้ทางคุณอภิสิทธิ์เนี่ยบอกนะครับว่า ถือว่าเป็นการเสียโอกาสครั้งใหญ่นะครับซึ่งการประกาศเสนอตัวเป็นเจ้าภาพเกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์นะฮะแล้วมี 5 เมือง เข้าร่วมแข่งขันซึ่งไทยก็เสนอจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเมื่อรัฐบาลนี้เข้ามาก็ยังมีการดำเนินการตามโครงการนี้ต่อจนไปถึงขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่ของ World Expo เข้ามาเยี่ยมประเทศไทยเพื่อไปตรวจสอบพื้นที่มาตรวจสอบแนวคิดโครงการนะฮะ แล้วก็ไปพบกับฝ่ายต่างๆรวมทั้งฝ่ายค้านผมก็ได้สนับสนุนไปอย่างเต็มที่ว่าเป็นเรื่องที่น่าทำตัวของคนที่มาตรวจสอบเองก็ประทับใจในแนวคิดที่เราจะเอาเรื่องการพัฒนาพื้นที่ที่สมดุลแนวพระราชดำริเรื่องความพอเพียงนะครับการที่เราจะใช้พื้นที่ตรงนั้นหลังจากการแสดงนิทรรศการไปเป็นแหล่งเรียนรู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับโครงการตามแนวพระราชดำรินะฮะแต่สิ่งที่หายไปก็คือความแสดงความจริงใจของรัฐบาลว่าอยากจะจัดงานนี้รวมถึงมีเสียงครหานินทาว่า ไม่อยากจะเป็นเจ้าภาพนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าอยากจะให้ที่อื่นได้เป็นเจ้าภาพนะครับถึงแม้ว่าฝ่ายค้านใช้การตั้งกระทู้ถามรัฐบาลก็ยืนยันมีนโยบายแต่วันนี้ชัดเจนแล้วว่านายกรัฐมนตรีไม่ทำหนังสือตอบไปที่คณะกรรมการที่สอบถามมานะครับนี่นะฮะวันนี้ก็เลยอยากจะฟ้องชาวจังหวัดอยุธยาว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นคนตัดสินใจไม่ให้อยุธยามีโอกาสในการที่จะเป็นเจ้าภาพ World Expo นะฮะ ก็น่าเสียดายนะครับเพราะว่าเราลงทุนประชาสัมพันธ์อะไรไปเยอะแยะเลยนะครับ
ครับ ครับ ก็มีข้อมูลจากภาคเอกชนด้วยนะฮะเรื่องนี้คุณเกรียงไกรกาญจนโภคินเนี่ยประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วมบริษัท Index Creative Village จำกัดซึ่งเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ผู้ประสานงาน ในการเสนอโครงการเนี่ยนะครับ บอกว่าที่เรา ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้ว 100% เนื่องจากว่าท่าทีของรัฐบาลไทยเนี่ยไม่ได้ดำเนินการใดๆอีกต่อไปแม้ว่าจะมีการเตรียมการในหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นพื้นที่แนวคิดการจัดงานอันนี้ก็ลงทุนไปแล้ว โดยบริษัทเองก็เริ่มรับรู้สัญญาณนี้มาตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานะฮะทาง BIE เนี่ยเขาเดินทางมาดูความพร้อมของไทยแล้วก็เข้าพบคุณยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรี ก็ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ก็แค่ทักทายกันตามมารยาท หลังจากลงพื้นที่ทาง BIE ส่งหนังสือทวงถามความชัดเจนและท่าทีของรัฐบาลไทยผ่านกระทรวงการต่างประเทศ2ฉบับ แต่ไม่ได้รับการตอบกลับใดๆที่สุดแล้วจึงส่งหนังสือฉบับที่3มาชี้แจงว่าได้ตัดสิทธิประเทศไทยออกจากการเป็นผู้เสนอตัว ชิงเป็นเจ้าภาพ World Expo แล้วและท่าทีเพิกเฉยของรัฐบาลไทยรวมถึงกรณีล่าสุดการประชุมเพื่อนำเสนอความพร้อมเมื่อวันที่ 11 และ 12 มิถุนายนที่ผ่านมาที่ปารีสฝรั่งเศส ผู้ผ่านการคัดเลือกรอบสุดท้าย 5 ประเทศก็คือไทย รัสเซีย ตุรกี ดูไบ และบราซิลเนี่ยเขาต้องส่งตัวแทนไปนำเสนอศักยภาพและความพร้อมแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีการส่งตัวแทนไปเลยนะฮะ
อืม
อันนี้แหละฮะที่ทำให้ทาง BIE เขาตัดสิทธิ์ไทยอย่างเป็นทางการ และสถานการณ์ล่าสุดคู่แข่งสำคัญอย่างดูไบขึ้นมาแซงหน้าตุรกีแล้ว แล้วก็ไปยืนอยู่ในแท่นเต็งหนึ่งที่จะได้
อืม
รับสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพแล้ว
ดูไบเหรอฮะ
ดูไบฮะ
เออชื่อคุ้น
คุณเกรียงไกรบอกโอ้โหนี่เสียความรู้สึกกับเรื่องนี้มากทำให้ไทยเสียโอกาสอย่างร้ายแรงทีเดียวนะฮะ นี่ฮะ
ถ้าเป็นดูไบได้ไปเนี่ยคนเขายิ่งเชื่อว่าเราเนี่ยหลีกทางให้
อืมใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะ คือถ้าเป็นประเทศอื่นก็ว่าไปแต่ถ้าเกิดเป็นดูไบเนี่ยแหมมัน บังเอิญเป็นประเทศที่ ก็มีการเอ่ยถึงอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมในช่วงหลังนะครับ
เออ อืม